ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่วิดีโอสอนการใช้งานระบบ OpenTQF นะครับ ในตอนนี้มีตอนชื่อว่าการสร้างและการแก้ไขแผนการสอนภาคปฏิบัติและหรือแผนการสอนคลินิกนะครับ ในมค 4 นะครับ ตรงนี้เป็นแผนละเอียด โดยเริ่มแรกนะครับ หลังจากที่เราทำมค 4 แล้วนะครับตรงนี้เราจะเริ่มการแก้ไขนะครับ ซึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราทำมค 4 แล้วนะครับ ผมก็จะมีแผนให้เลือก2แผนนะครับ คือแผนการสอนภาคปฏิบัติกับแผนการสอนในคลินิก 2 อันนี้แตกต่างกันหรือไม่ ถ้าในตัวการทำงานจริงไม่แตกต่างนะครับ แตกต่างกันแค่ชื่อแผนแล้วก็การใส่ข้อมูลแค่ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ แต่รูปแบบข้อมูลเหมือนกันทั้ง2อันนะครับผมในที่นี้เราก็จะสาธิตแผนการสอนภาคปฏิบัตินะครับ ส่วนแผนในคลินิกก็เหมือนกันนะครับ ทุกช่องทุกตำแหน่งเหมือนกันหมด แต่เลือกใส่เฉพาะแล้วแต่อาจารย์นะครับ เช่น วิชาไหนเป็นภาคปฏิบัติก็ปฏิบัติไป วิชาไหนเป็นในคลินิกก็เป็นแบบในคลินิกไปนะครับ ตรงนี้ เรามาดูกันนะครับ สร้างแผนการสอนภาคปฏิบัตินะครับผมนะครับ สร้างแผนการสอนภาคปฏิบัติ จากนั้นหน้าแรกก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็ใส่แผนการสอนเรื่องอะไร แล้วก็อาจารย์ผู้สอนนะครับ ส่วน4ตัวนี้จะดึงมาจากรายวิชาอยู่แล้วนะครับ จึงไม่ต้องทำการอะไร แผนการสอนเราใช้ชื่อเรื่องว่าการบริหารแล้วกันนะครับ แนวทางการบริหาร แนวทางการบริหารนะครับ อาจารย์ผู้สอนอันนี้เป็นตัวอย่างอาจารย์นะครับ ที่ผมสุ่มมาจากการสร้างมค 4 นะครับผมทำกดบันทึกไปนะครับ ก็จะพบรูปแบบแผนการสอนละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลักสูตรรายวิชาหน่วยกิตทั้งหมดตรงนี้ชื่อเรื่องอาจารย์ผู้สอน แล้วก็รายละเอียด อันนี้เราจะมาเริ่มใส่ตั้งแต่รายละเอียดของผู้สอนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมีผู้เรียนเป็นใครนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่เท่าไหร่ตัวอย่างเช่นนักศึกษานะครับผมชั้นที่ 4แล้วกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ จะใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่ใส่นักศึกษาอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกลุ่มนะครับ อันนี้เรามีให้เลือกกลุ่มนะครับผมสถานที่ตอนแรกในมค 4 เราเลือกแค่โรงพยาบาลที่เดียวนะครับ โรงพยาบาลยะลาจึงมีแค่สถานที่ที่เดียวนะครับผมตรงนี้ กลุ่มนะครับ ในกรณีที่วิชานี้มีหลายกลุ่มนะครับ เช่น 2 กลุ่ม นี่นะครับ เรามีสถานที่กี่ที่ก็ได้นะครับตรงนี้ใส่กี่ที่ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ข้อมูลตัวอย่างผมมีแค่ที่เดียวนะครับผม เริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็นเวลาเพียงแค่คลิกนะครับ แล้วก็ปรับปีปรับเดือนได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับผมปรับได้ แล้วแต่นะครับผม นี่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเช่น 20 คนนะครับ 20 คน กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 นะครับผม อันนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือการทำแผนการสอนละเอียดภาคปฏิบัตินะครับ หรือภาคคลินิกนะครับ เหมือนกัน แล้วกดบันทึกนะครับ จากนั้นก็จะมาดูแบบฟอร์มแผนการสอนละเอียดต่อนะครับ ผมก็จะมีลักษณะวิชา นี้เราก็จะมีข้อมูลที่ดึงมาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ ก็จะมาจากตัว learning outcome นะครับ จะมาจากตัวจุดประสงค์การเรียนรู้ในมค 4 นะครับ ที่เราเลือกไว้ เช่นด้านที่ 1 นะครับ ก็มีข้อให้เลือกแค่6ถึง9นะครับ อันนี้คือที่เลือกไว้ตัวอย่างในมค 4 นะครับ เลือกแค่นี้มันก็จะขึ้นมา1ข้อเห็นไหมครับ เลือกวัตถุประสงค์เพิ่มอีกครับผมเป็นข้อที่ 2 แล้วกันคราวนี้ แล้วก็เลือกข้อที่มันก็จะขึ้นมาให้นะครับผม ตรงนี้สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการให้เอกสารมีการสลับตำแหน่งนะครับ เพียงแค่คลิกเมาส์แล้วก็ลากขึ้นลากลงได้เลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นรายละเอียดนะครับ ในกรณีที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมวัตถุประสงค์แนบไปสาระการเรียนรู้ก็ใส่ไปนะครับ ตามปกติ สามารถก๊อปพิมพ์ได้เช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก ลักษณะวิชานะครับหลังจากเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะไปในส่วนของตารางแผนการสอนภาคปฏิบัตินะครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้เนื้อหานะครับ แล้วก็เวลาการเรียนรู้มีกิจกรรมการเรียนรู้การประเมินผลสื่อการเรียนรู้การประเมินผลวิธีการประเมินผล เรามาลองใส่ตัวอย่างนะครับผม ลองใส่ตัวอย่างกันดูนะครับทดสอบแล้วกันนะครับ ใส่เวลานะครับ มีเวลาผมยังไม่ใส่ละกิจกรรมการเรียนรู้กิจกรรมสื่อครับ อันนี้ก็ใส่ไปตามปกตินะครับ แล้วแต่อาจารย์เลยว่าจะใส่ยังไงนะครับผมแล้วก็กดบันทึกจำลองก่อนนี้ลองใส่ดูก่อนนะครับผมเวลาก็เอาเป็น ช่วงเวลาก็ได้นะครับ เป็นช่วงเดือน เดี๋ยวจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วกดบันทึก ก็จะไปสู่เอกสารประกอบการสอน ถ้ามีนะครับ ก็เลือกเอกสารมาใส่ได้นะครับผม ตรงนี้ อันนี้ผมเลือกไว้ที่มค 4 แค่นี้นะครับ จึงมีแค่ให้เลือกแค่อันเดียว ถ้ามีมากกว่านั้นก็เลือกใส่ได้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก ก็จะเป็นในส่วนของก่อนจะบันทึกแล้วนะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้านี้ แล้วก็ต่อมาการติดตามผลการสอนสรุปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่รายละเอียดการสรุปนะครับผม ใส่รายละเอียดสรุปนะครับ ว่าเรามีสรุปยังไง เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะครับผม เรามาดูแผนการสอนในคลินิกก็จะเหมือนกันนะครับ สรุป แล้วกดบันทึกนะครับทำที่อีกทีโอเค นี่นะครับ บันทึกสรุป ทีนี้จะเห็นว่าเมนูชุดด้านบนจะเปลี่ยนไปนะครับนอนมค 4 มันจะมีเมนูที่เป็นหมวดหมวดแยกแยกกันอยู่แล้ว เป็นหมวด 1 หมวด 2 นะครับ แต่ถ้าในแผนการสอนละเอียด หมวดจะถูกไปรวมในหมวดนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก1ถึง7แล้วก็จะมีแยกเป็นแผนการสอนแยกไปนะครับผม ก็สำหรับแผนการสอนละเอียดมค 4 นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ ตรงนี้แผนการสอนละเอียดมค 4 นี้ก็คือแผนการสอนภาคปฏิบัติ หรือแผนการสอนในคลินิกนะครับ ก็สำหรับถ้ามีคำถามนะครับ ให้อาจารย์ติดตามแฟนเพจ Facebook OpenTQF ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ